สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอ้ยอายสุขูทุกคนค่ะมื้อนี้มาพบมาพอกับนางอ้วนบ้านนาคือเก่าอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเอาปลาเด้มาเอาเฮอะนี่นางเอกตัวประกอบค่อยกับอีปึงกระลึงกระลังของค่อยนี่ล่ะ คุณมาเอาปลากัน พาไปเบิ่งกันนะสุเจ้าเอ้ยน้อง น้องนี่สิมีปลาบ่สุเทียปลาหลายหลายโมงที่เขาได้ปลาข้อใหญ่นั่นล่ะ คิดว่าได้ปลาข้อกันได้ได้หลายนะไม่ใช่เจ้าค่ะไปเบิ่งกันค่ะ คุณสุเจ้านะตู้เรากำลังฟังเฮอะออก อืม นี่อันนี้พ่อน้องไหนด้วยนี่ เป็นไงน้อย กำลังเอาเฮอะออกสุเจ้าค่ะนั่นคือเป็นแบบบ่ติงบ่เอียงแหม ตอนนั้นหมูบ่โคตรตัวบ่ใหญ่ วันนี้ที่เป็นจังไดบ่สุเจ้า แม่นาง ได้ไปแข่งกับเอาละ นางจะไปหยัง
ย่าก็จะบอกคุณมารับการ
<laughs> ฟันหัวประคอดแล้วสิเจ้าค่ะ ว่าพอมีอยู่จักสิได้จักโตดอก นะตู้เราฟัน ไม่น้อยก็ดึง ลากขึ้น อืม แต่ว่าปลากระเดิดหันหลายแฮง มาหนูดึงมา พันธุรัตน์หลวง สวัสดีค่ะหน่อยหนู สวัสดีค่ะ
กูยายห้าม
<laughs> สุดที่เริ่มคนเลยเจ้าค่ะ <laughs> พี่น้องจ้าเริ่มแปลนขึ้นแล้วเด้อ มาแล้วจ้ามาช่วยกันจับป่าแล้วแต่ว่าปลากระโดดหลายหลายเห็นบอสุดาเห็นบอเบนจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่ คุณอยู่เป๊ล้อรถผู้หลายแหงอยู่คุณ โอ้ ฮะ ยังพ่อ ปลาดิเถอะ เออ พอมีอยู่ ที่ได้พอป่นบ่บุญนี่ พี่น้องจ๋าพี่น้องเบิ่งซ้อยนางอ้วนเนี่ยเบิ่งเหมือนบอลเจ้า เห็นบ่ โอ้ยน้องนั่นล่ะน้องที่นางอ้วนกับพ่อน้องไหนกับอันตะหยวนที่มาเอาอันปลานั่นแม่ปลาอันเข่งอะแม่ อันนี้ก็ที่คือเก้าหันราคาปลาเข่งค่ะ เอาไปเอ็งอย่างเนาะอ้วนว่าสันเอาไปเอฟปลาแดกก็ได้ได้ ไปปิ้ง บอลหลายหลายได้สุเจ้าค่ะ เอามาลุ้นมาชมกันเนาะยามอันพ่อน้องไหนเราเอาแห่ หวานเบิ่งเนาะว่าสิได้หลายบ่ สุเจ้าค่ะ
หลายตัวอยู่ปลาอันเจ้าเอามา โทษ เนียง ตำเนียง
พี่น้อง อิว กระตุงลูกกระตุง กระตุง กระตุงกระตุง สุเจ้าสุเจ้า เอากระตุงมากระตุงลูก อันดำๆนะแม่ที่ใส่ปลาปลาต้นนะแม่เร็วๆ โอ้ยพี่น้องจ๋าได้ต้มแล้วจ้า พี่น้องจ๋า
ป่านี่
เลิศเลอ perfect ค่ะพยาคาเลิศเลอค่ะ โอ้นาตุ๊ด โอ้
เกือบแล้ว
เจ้าบางนางแอค่อยนานตัวบางใหญ่งามใช่ใส่ตุ้งใหญ่ อุ้ยยายฉันบ่ได้อัน
อยู่นี่เต็มเลย
เออ อยู่นี่ได้ตัวทีดิ
มันเงามือเหรอ
เอามือเอาหนูหนู หนู
แกล้งค้างไป
เอาไปให้เพิ่น อุ้ย อุ้ยสุเจ้าเห็นบ่ แต่เจ้าลอยอยู่พุ่นได้ต้มแล้วได้ต้มแล้ว
เว้นระบอก
อืม พี่น้องขาสิลากแห่แล้วเด้อบัดนี้ มาเบิ่งมาชมกันเด้อค่ะเด้อสิได้จักโต ไม้อันเก่าแล้วพ่อเฮ้อเก่าค่ะ เออ
ปากคอแล้วรถ
นี่ละปลาหมอ
ไปไหนเบิดแล้ว
เทศนี่ละ
ตายไปแล้วล่ะ
เออ
นกคาบไปกิน
ยาย ยายจะถอดเสื้อมามาใส่เสื้อสีส้มคนนี้พ่อ เป็นไง บ่ได้จักโตบัดนี้
วานเลยจี อืมโอ้นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่นได้แล้วสุดยอด
อยู่กลางพี่วะ เออผีมาทางหู โอ้ไปละ ตาเลียกกันบ่ วันนี้ ไปทางใดครับ
นั่น
ท่านได้พ่อเล็กโตอยู่ป่านนี้
พี่พี่มาอยู่แจพี่
เดี๋ยวมันอย่างลึบลับลึบลับเนี่ย
พ่อแล้วบอกตาเลียก เก่งกับบ่มี
มันยังบอกมายังบอกคน
พอกันแล้ว จะบุ๊บบุ๊บบุ๊บมาทางเอ้ย
เจ้านาตู้ได้ตัวนึงโอ้ย
บ่ทันสัก
นั่นโอ้ยแกออกถอดเสียฮะ หมูเขาได้ปูได้ปลาเจ้าของแล้วมาโปดแต่แขนเสียอยู่นี่
เอาไปทางใดซะ
คุณตัวเจ้านาตู้ได้แล้วคุณ
หั่น
เออ นี่ตัวเดียว
เทป
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ยาย
ปลาคอเล่น
สวย นี่ ปลานะจ๊ะไม่ใช่คนนะ
ปลานี่บ่ต่ำ นี่
<laughs> กูนี่แหละว่าสมันวะ
อันนี้ก็พอ
หลายตัวได้ได้ที่ต้มนั่นแหละสิเจ้า
นี่วานมาลูก
พี่น้องเอ้ยนะตู้เราสิโซโล่เราได้สิเจ้าค่ะที่บ้านแห่แล้ว เออ
อ้วนแถวนี้มีโต้เยอะ
จากว่ะจะบ่มีอยู่บ่
โต้ตูม
จะโตหันน้อยๆอะแม่
โต้ตูม
อืม เอาแล้วได้ชูเจ้าค่ะ
แตกยังไงล่ะ
นาตุ้น ไอ้ขี้เงียจแล้วเราสีเริ่มหวานละ
มาแตกก็เป็นน้ำดาว มันขำข้างเบิ่งละ
รับเหรอ นอนไปอยากรับอะตื่นขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเนาะ
เฮ็ดนาดีๆนะเฮ็ดทุกคนมันมีเขียวนี่เว้ย
จักรพรว่ามันมีแค่เหรอ
กูก็ยิ่งฝันเสร็จเลยแหละ ก็รถขี่ผ่านกูมันสั่นถึง
นี่ยัง
จับไปนี่
เนี่ยคือเออคืออา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเจ็บเป็นชั่ว ได้ตัวนึงแล้วสุเจ้าเด้เด้เด้ เด้เด้อันปึ้งไปเล่นปึ้งเล่น นี่ตัวหนึ่งบ่ได้ย่างไปด้วยสุเจ้าเอ้ย คือพันธุราชล่วงย่างไปโลด
นาจะเอาขึ้นหมด
เออมัน
โต๊ะพร้อมกับตรงนี้กับ
เอากินข้าว
ไม่ได้ปลาข้อกับปลาหมอเทศกับต้มปลาเหลือเท่าเอ้ยแซ่บคือกัน
ยังไง มันก็มีน้ำใช้แล้วเด้อ
เจ้าเอ้ยสีสัน หาอยู่หากินนำกัน
คือการเขาที่หลัง
โอ้ยมองดูสิเจ้าพ่อ
มองมันว่าหมนโตหนกคนเดียว
อ้าวมัน ไอ้อ้วนก็มีแต่แนม
ว่ามีวะ เบิดแล้ววะ มันออกยังบ่ทันเห็นอยู่ แล้วมันอยู่นี่แหละ ลากไปลากมาอยู่นี่ ว่าสั่น
ยังเท่าปลาติ
โอ้ขนาดกูขึ้นมาละ
ยกเอาเลยบาดโอ้ย โอ้เดี๋ยวอยู่นั่น เหยียบไปเลยไปไง
ปลาตัวบางใหญ่สุเจ้าพ่อ
แน่นอนเหรอ
นาตูดนี่ ป้า
งานแท้วะ
เออนาตูดนี่สุดยอดอะไร ยายเจ้าไว้ไว้ยายเจ้า
เออเอามันลอยลงมาเลย เพราะว่ามันบ่ลมมันจุด
โอ้ยพี่น้อยก็จะแม่นหมานมันแต่ปลาอันขาวๆนี่ <laughs> หมูเข้ามาแนวอื่นจะคล้องว่ามาแล้วหมานแต่ปลาตาโต <laughs>
ของกู
บ่ทันมันได้ปลาหมอเทศ
อันนี้หัวมันข้างแห เอาไปโชว์อยู่หัน
โอ้ เนี่ยนะตู้ได้เอาได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆคือเจ้าเขาบ่ทันนะตู้เราจับสึก
ดาว
กระตุง
มันม่วนนี่ล่ะปลาหมอเทศนี่
ที่
อ้วนเป็นนก
ต้องกวนดี
เออ
โอ้พ่อจะสู
บ่พอจากโตไปยังน้อย
ๆนี่เห็นว่านี่
มาดิ
เห็นอีกแล้วดิ
เออมันม่วนยังวะ
โอ้แน่นอน
ม่วนลงที่ตมกูเลย
อืม
โอ้ตัวนี้
บักง่ายเลยจีนะตูด
ขึ้นมาบ่เป็นไล่ทำไทยบ่เอาเลย
โอ้
ตัวนี้ละตัวเห็นมันออกแหว
พูนคักแน่
ตัวที่แรกนี่ หัวที่ละวานบาทแรกมันออกมาทางนี้
มันดิ้นน่ะนะเว้ย
นะตู้ได้อีกแล้วนะตู้ได้อีกแล้ว
นั่นไปนั่นลูกล่ะ
ควายมันยองหัวกันอยู่หันละ
ไม่ได้ยาระงับประสาทมากิน
กูอยู่ใกล้กูสิแสล่ำแมง กองกัน
พี่ลูกพากันลงมาพี่ไว้มาอยู่ห้องพี่
เอาสาดมาปูอยู่พี่เร็วๆ
โอ้ยคอยก็ได้ก็ปลานี่เด้นี่
หมูเขามาเถอะเถอะเจ้าของจ้าเป็นหมานอย่างเท่าโอ้ย
เอ็ดป่าส้มเป็นโตนะอ้วน
ฮือมันบ่เป็นได้หนูมันเป็นแบบ
นี่จะก้างได้ดาว
เออ
เออ
แต่ว่าก้างกับบ่คือก้างปลาขาวดอกหวาบ่แข็งปัน
เป็นก้างอ่อน
เออ
ก้างมันนิ่มๆ
แข้ง
อืม เดี๋ยวทอดมันยาย
ที่บ้าทอดมัน
ฟักฟัก
เบิดเลยลูก
เจ้าเบิดแต่ที่เบิดตัว
เอ็ดลูกชิ้นป่าเป็นเลอะอ้วน
แบบสิแซ่บอยู่
กูก็ขึ้นแล้ว
โอ้ย
ฮึ
นี่ยัง
ไม่ยังละบัดนี้พ่อเอ้ย โอ้คอนไม้อับโล นี่ยังเท่าคืออู้
หัวปลาเอียงขึ้น พูดตัวนึง
เออ
เขาอยู่แจเพื่อนเป็นแจห้อง
ใครก็หวดนั้นอยู่ดอกดาวเอ้ยหวดนั้นได้ต้มจากตัวเอง
ค่ะ
ไปไหนเมื่อล่ะ ลากมาอีกแล้วนะคะรอบสองเด้อสุเจ้า
อ๋อซิดอันนี้ขึ้นก่อน
กระตุงเขาได้
มีไม้เนาะ ไม้มาตีตีในแจ
เออ
ไป ยังบ่ออก
เท้ากระตุงเขาเด้
ย่างแล้ว
จะย่างไปเอาดู
ว่าสองจะคุ้มแล้วล่ะ
อืม
คุ้มแต่ค่าน้ำมันดิ
น้ำมันโอ้มีหรอกมันเป็น
อ้าบ่แม่จนฟูวัน
ที่ได้ปลา ว้า ที่แม่นยังได้ดิ
ปลาแข้งตายเลย
เออมันตายแล้ว นี่จะให้เนาะ ฮะ
ปลาอันนี้ละ ปลาตาเหลียง
อืม
เดี๋ยวเราฟังดิ
เลียนขึ้น เลียนขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยพ่อมันทำมันไปแล้วโอ้ยมึงดูน้ำเค็มโคตรเหนียวเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยปลายังวะ ปลานิล ตัวใหญ่ดิตัวนี้
พี่พี่มาพี่
ฮะ
นั่นน่ะ ต้องลกฟังออกก่อนบาน
เออ
จังลาก
มาดิ หืม
เหยียบมันตาย
ผมงมมาดิ นั่นนั่นน่ะ
นั่น
อืม
โอ้
มาละ
เออ
เฮ้ย
ฮะ
ลงตีนจ้ะ
ได้อีกตัวนึงละ
เปิดขึ้นแล้วนี่
เท้าเอามาแม่กระตุง
นะ
เดี๋ยวนะตุ๊ดเดี๋ยวเอาไปนะเอา
งั้น
โอ้
รอดกายเบิด
ได้หลายอยู่ได้สุเจ้า นั่น เมมนางอ้วนเต็มแหม
งั้นมันรอดกายเบิดแบบ
เออ
มันเรียนสอดเลย
เยี่ยวเยี่ยว
เออเยี่ยว
อันนี้มันสอดไปดิ
นี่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 
พวกไม่เจอนี่
ฮัน
สอง
ป๊าด
นี่ก็บอกเขาไปแล้วไปที่
นี่ไปไหน
ได้ยินมาคือประจอกเทีย จะได้ยังเธอ
ให้หำค่าแห
โอ้ยน้อง เจ้าเอ้ย
ไอ้ห้ามแต่ว่าหูน้อย
หมด หมดเนื้อหมดโตกันมีแต่ไข่ห้ามฮะเนาะ
นี่นี่นี่ ไปแล้ว
หืม
ไปทางเจ้าเหรอเฮ้ย
อืม
ออกเลยเดีย
ฮะบ่เห็นเลย
นี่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 
ไปแล้วบ่
เอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้วบันนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าปลานิลตัวบ้างไงป้า
อุ้ยตัวว่าไง
ดพี่น้องจ๋า
ที่เสร็จแล้ว
โอ้นะตู้จับจิบดีนะตู้จับจิบดีนั่น
โอ้
เออ
ที่ใส่ดิน
นั่นเรียบร้อย
แต่ว่ามันอ้วนดีวะเนาะ
ไปลากคลองนี่เต็มเหียนี่
ตัวใหญ่บ้านนะตู้
ขี้ขี้เหงียหรือยัง
ตัวซ้ำเลยค่อยเอามาเนี่ย
เออ
ปลาอยู่คลองนะ
กะเสียอาหารอยู่เดี๋ยวนี้เนาะลมแห่พอดีได้เนาะ
ว่านบุบบับบุบบับอยู่ดิโอ้ยขึ้นเป็น หมู่ว่าไงนึงเนาะ ไปซ้อมมึงมันนี่
เก่งแล้วมา
เออเอาอีกละ อีหยังเนาะเท่าเอ้ยอีหยังเนาะ
ปลาปลาไข่ห้ามแบบ
ปวดโผล่อะไรโอ้เท้าเท้าเท้าคนถ่ายรูปนะเท้าที่รักจ๋า เลิศเลิศคุณสามีโอ้เลิศโอ้โอ้บ่ได้
แลบมือนะ
โอ้เก็บบ่ได้กินสุจ้าเอ้ย ขาแต่ถ่ายรูปไรก็เลย โอ้ยตาย มันเป็นจังไหนบัดนี้ปลาตัวนี้
ฮารุดมือ
อืม
เอา
ทางนึงกับคากันเลยปึงไปแม่
ไปเอื้อนมาดู
มึงไปเอาสารมาปูให้มันไป <laughs> บ่ได้ซ้ำสิพ่อ
โอ้ยจะตูดไปไหนแล้ว มันเหย้าแลนอยู่นี่ แม่งเอ้ย
เอาโอเค
โอ้ยเนาะ
กะยามันอยู่นี่ เออเออเอา เอาไม่ยั้งบัดนี้
มันอย่างจะนอลูกเนาะ
อืม
เออปลาเข่งตัวน้อยๆนึงอ่ะ
นี่
<laughs> เท่าเอ้ยเออเออเออกลุ่มมาตั้งบักโดนบักหนาวคนแล้วว่าจะกลุ่มยัง
ปลาขาเนาะ
เออ
โอ้ยไปใส่เราบุนี่
เอาเอา
นั่นสีเหลือง
ตีอันนี้สีดำ
เอออันนี้สีดำ
มันออกไปแล้วตัวนั้น
อันนี้คนละตัวพี่น้องเอ้ยน่า
เอาแกงดี
อ้าว
เออ
เป็นจังได
ทำไมเว้ย
เออจะคือภาษาวขึ้นก่อนเถอะ
ๆเจ้าพอมันบดีเนี่ยมาตาบอดเมื่อกี้
อืม มันตาบอดมันแสบตา พูดได้ต้มแล้วล่ะเอาหม้อมานำไม่ต้องห่วง
โอ้ยเบอร์มันฟู
เดี๋ยวตอนเที่ยงเขากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะต้มปลาสู้กินเด้อ
ปลาตายจะเลยบ่เอาข้ามา
เอา หาตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ
โอ้มีแต่ตะไคร้
เออ
กะยาเจอแต่ตะไคร้กะยาเนาะ
บ่ได้ซิกแซกเลยเนาะเฮาเนาะ
แซ่บแซ่บ เอาละเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
จอมครับ
<laughs>
นะโจ
เออ พี่น้องเอ้ยเอาปลากระเดิด
เอาไปทางไหน หานเอาเนาะ
ผ่านเอาเนาะ
ช้อนนะรถดิ
เหรอ
โอ้ พูดอ่ะ
เออเก็บเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บนะอีปึ้งปึ้งปลากระเดิด แม่ปึ้งลมเสื้อกระตุงกันตัวลูก
ย่างกินได้ไหมนะ
ยังเดี๋ยวนะขอย่างใส่กระตุงลูกแล้วนะ
ย่างจะหาเหรียญไฟได้ใหม่รถดิ ออกกับท่านเลย
ใส่ยาย โอ้ ยุ่มซะแล้ว
อืมอย่าซิกกูสิเก็บให้เงี้ยให้มันไต่เข้ามา
ตี
เฮ้ยเฮ้ย บอแม่สิขึ้นไปแล้วบอปู
ว่ามันจะเป็นตัวมันมาตำดังอยู่
โอ้
อืม
อันนั้นเราสอนอันนี้ให้มันก่อน เบิด ขึ้นไปไล่ดีๆคุณด้านหน้า
โอ้ยยายเห็นดิ ตัวน้อยๆใส่หันกับที่ลายได้เนาะ อันทุรัดลวงค่อย เอา ขออนุญาตเก็บกันด้วยพี่น้องจ้า สุจ้าบังสูตรนางค่อย มันโพดหัวหลีได้หัวมันนี่
จุ่มจุ่มลงน้ำมันสุดนี้
เอ้า
อืม
เขาพากันลากแหปีนค้างนู่นนี่
แม่ที่ขึ้นไปแล้ว
พี่น้องจ้า มาได้กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะนี่ละปลาที่เอาหามาได้ค่ะนี่ละ ปลาที่เอาหามาได้ค่ะลูก
ยวน
เออเออกินเลยเป็นบง
แม่มคือ
นี่มึง ไหนดูสิ
ตัวลูก
เออมันเป็นบง นี่มีน้ำจิ้มด้วยสุเจ้าค่ะมันเอสแปะซะนะคะ แปะซะปลานิลมีผักเด้อบ่มีเส้นได้พ่อแม่พี่น้องจ๋าร้านเพิ่นปิด
กินอะไรตัว มานี่
นี่แหละแค่นี้เขาก็กินได้แล้ว
เอาเอาเอา
พี่น้องจ๋ามาได้กินอันแปะซ่านำกันเด้อ <laughs> ร้านค่อยยักอาย นี่แซ่บๆค่ะยั่วๆค่ะ ปลาที่เราไปหามานำกันเมื่อนี้ละ มาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้องอ้วนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะเด้อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนบ้านนาเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาค่ะมาค่ะกินข้าวน้ำกันค่ะ